สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถหนักนะครับรถออกทริปนะครับ ก็ใส่กระจกด้วยนะครับ มีกระจกแล้วก็มีกันตกครบเลยนะครับ ภายนอกก็แต่งแค่มีล้อกับโช้คแล้วก็ท่อเดิมผ่าเงียบนะครับผ่าหมกนะครับ สวิงอาร์ม1อันนะครับ นอกนั้นเป็นเหล็กเดิมหมดเลยนะครับเดี๋ยวผม กำลัง service อยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะให้นั่งขับ140อยู่นะครับ ก็ถ้าเกินถือว่าแถมแล้วกันครับ ตอนนี้กำลังไล่อยู่นะครับ ไล่ สิ่งที่เรา ทำเพิ่มนะครับ หลังจากเราไปแช่มาแล้วนะครับ6 กิโลนะครับ ก็ ไม่พังแต่ว่ายังไม่พอใจนะครับ มัน นั่งขับอยู่ประมาณ120 กว่าๆตันแล้วครับ120หมอบก็ไม่เกิน140นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกนะครับคาเซ่ วาลโซนิกด้วยนะครับคาเซ่วาลโซนิกอยากจะบอกเลยครับว่ารถวาล์วเล็กวาล์วใหญ่นะครับ ใน ขณะที่เป็นลูก56กันนะครับ จะเป็นวาล์วเดิมวาล์วสเต็ปหรือวาล์วโซนิกนะครับ ถ้าทำไม่เป็นวิ่งไม่ได้เหมือนกันครับ เพราะว่า ผมเคยทำแต่วาล์วสเต็ปนะครับวาล์วสเต็ปแล้วก็ วาล์วเดิมบ้างอะไรบ้างนะครับ ทีนี้อัตราการอัดในฝานะครับ ซีซีฝาเนี่ยใครว่าไม่เกี่ยวไม่สำคัญเนี่ยผมว่าเกี่ยวเลยนะครับ ผมทำวาล์วโซนิกนะครับแล้วใช้ซีซีฝาเท่ากับวาล์วสเต็ปวาล์วเดิมที่ผมทำนะครับรถวิ่งไม่ได้เลยครับ ทีนี้ฝาย้ายวาล์วไปแล้วนะครับ ฝาเดิมลูกค้านะครับ จะกลับเป็นวาล์วเล็กก็ทำไม่ได้ครับ เราก็ต้องมาหากันต่อนะครับ เพราะว่าผมเคยทำแต่201 เมตรนะครับ57วาล์วโซนะครับ อันนี้มาทำเป็นรถดันโลนะครับวาล์วใหญ่ด้วยนะครับ ท้ายหายไปเลยครับ สาเหตุที่ท้ายหายนะครับ น่าจะเป็นที่ฝามันโล่งไปนะครับ แล้วก็ วาล์วมันใหญ่ไปนะครับ อันนี้เราก็มาแก้แคม1ตัวนะครับ แล้วก็แก้หัวฉีดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไล่เป็นนะครับ รถมันก็จะวิ่งแบบโห วิ่งดีเลยแหละ วิ่งดีกว่าวาล์วเล็กเลยแหละ ถ้าไล่ดีๆนะครับ อันนี้เราก็มาดู เรือนกับหัวฉีดนะครับ ก็เป็นสายคันเร่งแปลงใส่หม้อกรองได้นะครับ อันนี้ก็ใส่กรองปกติเลย เป็นรถหมกนะครับท่อเงียบขี่เข้าตลาดได้ ขี่ออกทริปดันโลได้นะครับ ไปเรียนได้อะไรได้นะครับทำงานได้ ก็เน้นอึดนะครับ เน้นอึดเน้นทนนะครับ อันนี้ก็เป็นหัวฉีดที่เราไล่นะครับ หัวฉีดที่ผมไล่นะครับ มีทั้งหัวฉีด ตั้งแต่4รูขึ้นไปครับยังถึง14รูเลยนะครับ ผมจะไม่ยึดติดนะครับ ว่าจะต้องเป็นเบอร์นี้เบอร์นี้นะครับ เวลาเพื่อนๆโทรมาถามหัวฉีดก็ บางทีก็ให้ข้อมูลถูกบ้างผิดบ้างนะครับ แล้วแต่กำลังอัดที่เราใช้ แล้วแต่วาล์วแล้วแต่ แคมด้วย แคมบางตัวกินน้ำมันไม่เยอะ แคมบางตัวกินน้ำมันเยอะนะครับ ก็แคมเนี่ยมันจะมีผลกับเรื่องกำลังอัดนะครับ ถ้าไอเสียใหญ่อะไอเสียใหญ่แคมไอเสียยกเยอะนะครับวาล์วไอดีก็เปิดเยอะนะครับ รถก็จะ คล้ายๆกับรอหน่อย ถ้าไอดีใหญ่เกินเวอร์ไอเสียเล็ก มันก็ เข้าเยอะคายไม่ทัน มันก็จะลั่นสวนออกไอดีได้นะครับ มันก็ตัวเนี้ยผมก็ลองแคมไป หลายตัวแล้วครับแต่ใช้แคมเดิมเจียนะครับก็เลยไม่ค่อยกลัวปัญหาครับเพราะว่า ซื้อต่อน้องๆมาตัวละ100ครับแคมเอามาเจียทิ้งเจียขว้างเลย เอาตัวที่วิ่งได้นะครับใส่ไปครับเพราะว่าไม่แน่หรอกครับไอตัวใส่ตัวเนี้ยวิ่งได้ ดึงไปใส่ของเพื่อนอีกคันหนึ่งไฟเลี้ยวบังลมอาจจะวิ่งไม่ได้ก็ได้เพราะข้อมูลสเปคเครื่องไม่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นแคมนะครับเวลาสั่งก็สั่งสเปคเครื่องมาด้วยนะครับว่าเป็นแบบไหนนะครับจะได้เจียจะได้ ขึ้นให้พอดีกับสเปคที่ว่าเราใช้อยู่นะครับ จะได้ไม่มั่วนะครับแล้วก็ ใช้งานได้นะครับ ก็ ตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนปลั๊กหัวฉีดก่อนนะครับ เมื่อกี้เอาไขควงขัน ขาเร่งครับเสียงดังแก๊ก หักไปแล้วครับ นี่ก็อุบิเหตุนะครับแต่ว่าเรามีอะไรอุปกรณ์เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเคยนะครับเวลาเปลี่ยนสายน้ำมันงัดปั๊มติ๊กหักบ้าง อันนี้หักบ้างมันก็เป็นอุบัติเหตุที่ว่าเกิดขึ้นได้นะครับแต่ถ้าเรามีอะไรไว้เราไม่ต้องวิ่งซื้อนะครับ อีกอย่างราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ นี่ครับหักไปแล้วนะครับก็เปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าไปเลย หัวฉีดนี้นะครับเป็นหัวฉีด แท้เบิกศูนย์เลยนะครับ <coughs> นี่ครับเกือบ800ครับหัวฉีดแท้เบิกศูนย์ เป็นตอใหญ่ค่อนข้างแพงนะครับแต่บางรุ่นก็ถูกนะครับ บางรุ่นก็400กว่าบาท500กว่าบาทก็มีนะครับแต่ตัวเนี้ย <coughs> เป็นหัวฉีด แท้ๆเลย นะครับเป็นรถของ CBR นะครับ150 cc ก็จะแพงกว่าเขาหน่อยหนึ่งนะครับ แต่พวกคลิกนะครับพวกคลิกพวก PCX นะครับก็จะถูกกว่าครับก็ไม่รู้ทำไมราคามันต่างกันนะครับ อาจจะด้วยการทำแล้วก็ขนาดนะครับ ก็แคมนะครับสั่งได้นะครับไฟเลี้ยวบังลมมันจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะครับ ไม่ค่อยจะเหมือนใครนะครับแคมบังลมนะครับ ถ้าใครใช้อยู่จะรู้นะครับว่า บางทีสโลไม่อยู่บ้างเบาดับบ้างนะครับมันก็ อาจจะเป็นที่แคมนะครับเพราะว่าเรือนลิ้นเร่งบางคนก็เปลี่ยนกันไปหลายตัว นะครับหลายชุดแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งตั้งยังไงก็สโลไม่อยู่นะครับก็ลองเปลี่ยนแคมดูนะครับ เผื่อมันจะ หายนะครับช่วยได้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะช่วยได้เยอะเลยแหละแคมเนี่ย เพราะว่าผมก็ลองมาหลายตัวแล้วครับเอาแคม125ธรรมดา มาใส่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ สรุปว่าใช้ไม่ได้นะครับ เดินเบาไม่อยู่นะครับ เผลอๆเบาดับเบาดับ อันนี้ก็เราจะมาไล่หัวฉีดกันนะครับ หลังจากที่หมดไป 4-5 หัวแล้วนะครับ มีตั้งแต่ 4 รู ยัน 14 รูเลยตอนนี้นะครับเอาแน่นอนไม่ได้ครับ รถดันโลนะครับกำลังอัด ผมใช้อยู่ประมาณ200นิดๆนะครับ ใช้เยอะอยู่นะครับแต่ว่า มันสามารถ เจียแคมหาได้นะครับก็คือ ถ้าเราจะให้กำลังอัดน้อยเราก็ใช้แคม ยกเยอะเสียบเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ต้องดูมุมมันด้วยนะครับ บางทีสมมติว่ากำลังอัด200อยู่นะครับเรื่องแคมเนี่ยสำคัญเลย เราจะทำให้ประมาณ220นะครับเราก็เจียแคมหาได้ หรือเราจะทำให้เหลือ180เราก็ใช้แคมหาได้โดยที่ไม่ต้องปาดหัวไปขุดฝาอะไรเพิ่มเลย นะครับใช้แคมตัวเดียวคุมทั้งเครื่องเลยอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ในการไล่รถนะครับ มาเล่าสู่กันฟังมาบอกกันนะครับเผื่อเพื่อนๆไล่ตัวนี้อยู่แล้วยังหาไม่เจอนะครับ อย่างลูกค้าเมืองกาญก็โทรมานะครับจะเอารถมาให้ทำนะครับแต่ว่า มันนั่งขับได้ประมาณ100 110 120นะครับหมอบแล้วก็ไม่เกิน130 140นะครับ ก็เป็นลูกสเต็ปเดียวกันกับที่ผมทำเลยนะครับ ทีนี้ผมก็ไล่คันนี้อยู่หาข้อมูลให้ลูกค้าอยู่นะครับ แล้วก็เอาไปบอกให้เขาทำครับว่า ถ้าเกิดว่าจะแก้ก็มีไม่เยอะครับมีฝาแคมแล้วก็หัวฉีดเนี่ยแหละครับสปริงวาล์วแค่นั้นแหละครับ อย่างอื่นก็ ลูกสูบก็ใช้ลูกคาเซ่เหมือนกันนะครับหัวเรียบเหมือนกันหลบวาล์วเหมือนกัน นะครับ ท่อก็เป็นท่อเงียบเหมือนกันด้วยนะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันแล้ว ถ้าแตกต่างก็มีชุดในฝาเนี่ยแหละครับก็คือฝาก็มี pot สปริงวาล์วแล้วก็แคมนะครับแล้วก็หัวฉีดส่วนผสมหลักเลยนะครับ ถ้าไล่เหมือนผมอะยังไงก็วิ่งได้เหมือนกันแน่นอนนะครับ หรือใครที่เอาแคมไปอะแล้ว ทำเหมือนผมไล่เหมือนผมอะ port ผมก็เปิดให้ดูใน YouTube นะครับ เปิดให้ดูอยู่ว่ารถปลายใช้ port ยังไงนะครับใช้รูประมาณไหนนะครับก็ทำตามได้เลยนะครับ รู port ก็สำคัญนะครับแต่ที่สำคัญมากๆเลยคือแคมเนี่ยแหละครับ วิ่งดีไม่ดีอะแคมเป็นเหตุเลยครับ ลูกเล็กเราจะเอากำลังอัดเยอะๆครับก็ต้องทำแคมหานะครับ ลูกใหญ่อยากให้กำลังอัดน้อยลงมาเพื่อดันโลได้ก็ต้องใช้แคมหาเอาทั้งสิ้นเลยครับ อันนี้ก็แคมบังลมก็ เจีย เป็นแคมแท้เจียนะครับลูกไม่ใหญ่ครับถ้าลูกใหญ่อย่าใช้แคมสร้างเจีย นะครับ เพราะว่าเอาแคมตัวธรรมดามาใส่แล้วอย่างที่บอก สโลไม่ได้เบาดับเร่งเร่งเกินนะครับแล้วก็ ท้ายไม่แรงองศามันไม่เหมือนกันนะครับเพราะว่าองศา หัวฉีดกับคาบูมัน ตำแหน่งจานไฟมันไม่เหมือนกันลองไปดูจุดติ่งมันนะครับมันจุดระเบิดไม่เหมือนกันครับแล้วก็เรื่องของระบบกล่องระบบคอยด้วย อ่ะทีนี้เสร็จแล้วมาดูหน้าปัดกันบ้างครับ อันนี้เป็นท่อเดินคอนะครับท่อเงียบ อันนี้ไมค์ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวลองติดเครื่องดูกัน ว่าจะสโลว์อยู่ไหมนะครับ โอ้ทีเราติดเลยครับ เครื่องเงียบมากเลยครับ อันนี้เป็นกล่องเดิมนะครับ อันนี้คันเร่งก็พับได้เลยนะครับ พับปอกได้เลยถ้าเราจูนดีแต่ถ้าใครพับแล้วมันเสียงดังปับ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 นะครับ อันนั้นก็เป็นสาเหตุน้ำมันหนานะครับป่ะเดี๋ยวเราไปลองดูกัน สักประมาณ800 เมตรนะครับว่าวิ่งได้เท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็ขับเองนะครับนั่งขับเลยนะครับ ไปดูกันครับว่าน้ำหนัก70 กิโลนั่งขับนะครับ สัก800 เมตรนะครับว่ามันจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับรถหนักด้วย <laughs> ผมบอกลูกค้าส่งงาน140อะครับถ้าเกินผมแถมให้เลยแต่ถ้าไม่เกินผมไล่ให้ใหม่นะครับไม่ต้องกลัวเลยครับ เครื่องโคตรนิ่มเลย แต่ท่อเนี่ยนะครับเป็นอุปสรรคท่อเงียบนะครับ มันจะวิ่งท่อดังมันจะไล่ง่ายกว่านะครับท่อเงียบจะไล่ยากมาก แต่ผมไล่ได้ครับมาดูกัน